กองตรง ถอดหมวก เด็กเลยกันครับ กองนั่ง ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอนอบนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สามภกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ พุทธิไกร ดังดวงจันทร์ ธราทิต ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ้งครบ ศพสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทในดวงหทัยทวยราช ไม่คลาดเอ่ย กองลุก สวมหมวก วิทยากร ตรง ซ้ายหัน
ไม่ได้ลูกเสือ
กองตรง เอาหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยว ครูไพโรจน์นะครับจะไปเปิดกองครับ อาวุธใครนะครับอยู่กลางสนามเดี๋ยวหมู่ใครนะครับย้ายหน่อยนะครับเราจะไปเปิดกองที่สนามแล้วก็ เริ่มนันทนาการเตรียมตัวเดินทางทางนู้นนะครับตอนนี้พิธีบวงสรวงก็เรียบร้อยนะครับ กอง ตรง กองเย้
ครูเชียร์ถ่ายรูปแล้ว ครูเชียร์ถ่ายรูป ครูครูเชียร์เก็บรูปแล้ว มันแบ่งแผนกกันแล้ว
เอาทำเวลานะครับ ตอนนี้แปดโมงนะครับนะครับ ได้คุณเข้าแถวเลยนะครับ
เอา
ลูกเสือหมู่ที่หนึ่ง นะครับ ซ้ายมือของผู้ผู้กำกับนะครับวิทยากรนะครับ นายหมู่อยู่ซ้ายมือครับ
ก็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 ถือถือไว้ให้ครูแบบนี้ถือไว้แบบนี้
เนนารีหมู่สุดท้าย
ถือว่าอย่างเงี้ยนะ
เปิดกองต้องใช้อาวุธครับเปิดกองใช้อาวุธครับ
ครูกำลังถ่ายอยู่เนาะ ครูใส่เสื้อ เข้าใจบอก ครูใส่เสื้อ
เปิดประชุมกองทุกครั้ง ใช้ไม้งามใช้อาวุธนะครับ เรียกครับลูกเสือครับ
ขยับไปเรื่อยๆ
ถ้าไม่ต้อง
ถ่ายไปเรื่อย
โอ้โหถ่ายไปเลยอะครู
ๆอยู่เฉยๆตัวเองอยู่เฉยๆหันหน้าหันอะไรไปเรื่อย
มาถ่ายใช่ไหม
ๆมันติดอยู่ในกล้องหมดแหละ
ผมจะถ่ายใช่ไหม
<laughs> ครับ
เนี่ย
<laughs>
ในหมู่ลูกเสือนะครับหมู่แรก อยู่ตรงกับซ้ายมือให้กับ วิทยากรครับวิทยากร เอาหมู่แรกนะครับหมู่แรก เอา เดี๋ยวเฝ้าทั้งหมู่ครับ หมู่ที่แหลม เอาขยับมาครับในหมู่อยู่ตรงไหนขยับหาในหมู่ไม่ใช่ขยับหนี เออไม่ เอากี่ยกดีครับกี่ยกดี ลูกเสือช้านะครับลูกเสือช้า ขยับตามเลยครับ ตรงไหน ตรงตรงตรง
ของจริงเลย
ตรงจับแถว ระยะห่างแต่ละหมู่นะครับ หนึ่งทุกแขนครับหนึ่งทุกแขน ขยับเข้ามานะครับไม่ใช่ขยับห่างหรือไม่ใช่ห่างนะครับขยับเข้ามา เออ เข้ามาโง่คุณโง่ขยับเข้ามา หมู่เก้าครับหมู่เก้า กองตรง ตามระเบียบพัก เราจะทำ พิธีเปิดประชุมกองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรม เดินทางไกลนะครับแล้วก็ผจญภัยปีนี้เราไม่มีค่ายพักแรมนะครับ ด้วยหลายเหตุผลนะครับเนาะ ด้วยเวลาด้วยงบประมาณนะครับก็จะมีการ ผจญภัยแล้วก็เดินทางไกลนะครับ เดี๋ยวขอนัดหมายนะครับลูกเสือหมู่ที่หนึ่งซ้ายมือ ขอหนึ่งนายชักธงครับ ยกมือ เวลายกมือให้ใช้มือ มือขวาเนาะ เนตรนารี หมู่สุดท้ายขวามือครับชักธงหนึ่งนาย โอเค ลูกเสือหมู่ที่สอง นำสวดมนต์ไหว้พระครับหนึ่งนาย เนตรนารี หมู่ที่สอง นำร้องเพลงชาติครับ
มี
หนึ่งนาย
แบ่งแผนกแล้ว
ใครดีครับ
ครูเชียร์
โอเค อ่ะ ก็
ฮะ ไม่เป็นไรล้างได้
ขอ เรียนเชิญนะครับท่านผู้กำกับที่
<laughs>
ไม่ติดภารกิจนะครับมาร่วมเปิดประชุมกองนะครับ ลำดับต่อไปเป็น การชักธงชาตินะครับ ขอเชิญ ผู้ชักธงชาติของนายครับเชิญในนดี ชาติหมดแถวตรง สัญญาพัด เรียกอาวุธ หมวก สมมติสั้นครับ เดินปุ๊บ
สิ้นเถิด ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ลำดับต่อไปนะครับ จะ ได้พบปะกับ ผู้อำนวยการค่ายในวันนี้นะครับ มาให้โอวาทแล้วก็ อวยพรนะครับ การจัดกิจกรรมในวันนี้ครับ
เดี๋ยวนะคะจะให้นายหมู่ตรวจสุขภาพ ของ ลูกหมู่ นะคะว่าสบายดีไหม พร้อมที่จะเดินทางไกลหรือยังนะคะ
ก็ขอสวัสดี วิทยากร ผู้กำกับลูกเสือ ทุกทุกนาย แล้วก็ขอสวัสดี ลูกเสือ เนตรนารี ทั้ง สามัญรุ่นใหญ่สามัญ แล้วก็สำรอง วันนี้ทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ลูกเสือ โรงเรียนบ้านแพะพิทยาของเรา นะครับได้จัดกิจกรรม เดินทางไกล พร้อมผจญภัยด้วย ความจริงแล้ว ทั้งสองอย่างเนี่ย ก็จะ แยกกันนะความจริงแล้วก็ต้องแยกกันแต่ว่าเราก็เอามาร่วมกันทั้งสองอย่างเลยแต่ก็จะมีปัญหานิดหนึ่งในส่วนของ การผจญภัย ของลูกเสือเนตรนารี เพราะว่าการผจญภัยเนี่ย คือจะต้อง ใช้พละกำลัง ร่างกาย ในการ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆตามฐานที่วิทยากรได้จัดเตรียมไว้ให้ ทราบว่าปีนี้ก็มีหลายหลายฐาน ที่เราจะได้ ทำกิจกรรม นะครับฐานต่างๆเพราะนั้นก็จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนิดหนึ่ง ในส่วนของ ทั้งลูกเสือและเนตรนารี โดยเฉพาะการผจญภัย บางบางฐานอาจจะต้อง ปีนป่าย นะ ปีนป่าย โดยเฉพาะเนตรนารี ก็ใส่กระโปรง ด้วยก็จะลำบากนิดหนึ่งเนาะอันไหนที่มันยากก็ก็ก็เว้นได้เว้นเอา พอที่จะไปได้เนาะ จริงๆแล้วการผจญภัยเนี่ยทั้งลูกเสือและเนตรนารีต้อง ใส่ชุดลำลอง นะครับต้องใส่ชุดลำลอง ชุดลำลองก็คือ เสื้อวอร์มไอเสื้อยืดนั่นแหละกางเกงกางเกงวอร์ม นะครับเสื้อยืดกางเกงวอร์ม เพื่อมาสะดวกสบาย ในการปีนป่ายฐานต่างๆนะครับไต่เชือกบ้างอะไรบ้าง เพราะนั้นมันก็ จะไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าฐานต่างๆแต่ว่าทั้งสองอย่าง วันนี้เราก็เดินทางไกลด้วย แล้วก็ผจญภัยด้วย นะเพราะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังใช้ความระมัดระวัง นะครับในการเดินทางผจญภัยด้วยเนาะ โดยเฉพาะ ลูกเสือเนตรนารีทั้ง สำรองสามัญสามัญรุ่นใหญ่ ทราบตัวเองว่าคนไหนมีสุขภาพ ไม่เต็มร้อย นะครับไม่แข็งแรงเท่าที่ควร โรคประจำตัว นะครับก็ต้องรู้ตัวนะครับต้องรู้ตัว นะว่าเราจะทำกิจกรรม ในวันนี้ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ถ้าไม่ไหวไปถึงฐานไหนก็ต้องบอกนะก็ต้องบอกให้กับวิทยากรให้กับผู้กำกับ นะครับ อ่าเราต้องต้องดูแลสุขภาพของเราด้วย นะครับในการ เดินทางไกลแล้วก็ผจญภัยด้วยเพราะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด อ่าก็คือ นายหมู่ นะครับนายหมู่เพราะว่าลูกเสือเนี่ยเขาฝึกให้เราทำกิจกรรมเป็นหมู่นะเป็นหมู่ มีนายหมู่มีอ่ารองนายหมู่มีพลาธิการ นะเขาแบ่งหน้าที่กันเพราะนั้น ทุกคนต้อง ในหมู่แต่ละหมู่นะต้องสามัคคี ช่วยเหลือกัน นะครับดูแลกัน นะครับอย่า อย่าเดินหลงทาง นะครับในหมู่ต้องอมีสติปัญญาดีหน่อย นะอย่าเดินหลงทางมีความสังเกตนะในการเดินทางให้ดี ช่วยเหลือกัน นะครับไปเป็นไปเป็นหมู่คณะไปเป็นทีม นะครับปรึกษาหารือกัน เพราะนั้นมันก็จะเป็นการฝึกเป็นการสร้างระเบียบวินัย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การดูแลกัน นะครับ สร้างระเบียบวินัยให้กับลูกเสือ เนตรนารี นะครับเพราะนั้น ในกิจกรรมในวันนี้ก็คิดว่า คงจะมีความสนุกสนานแล้วก็สร้าง ระเบียบวินัย สร้างสิ่งที่ดีงาม ฝึกลูกเสือ ในด้านคุณธรรมจริยธรรมต่างๆให้เกิดขึ้น กับลูกเสือ ทุกหมู่ทุกนาย ในวันนี้ เพราะนั้นในวันนี้ก็ต้อง
ฮะ
ขอบคุณทางวิทยากรและก็ ลูกเสือ เนตรนารีทุกหมู่ทุกนาย นะเพราะนั้นวันนี้ก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ในการเดินทางไกล ในการผจญภัยแล้วก็ประสบผลสำเร็จให้ได้ทุกๆฐาน นะครับแล้วก็ กลับมาที่โรงเรียนอย่างปลอดภัยทุกๆคนครับขอเปิดกิจกรรมลูกเสือ
ฮะ
เดินทางไกล
อะไร
แล้วก็ผจญภัย
อ๋อเพิ่ง
ของโรงเรียนบ้านแพะพิทยา
ได้ไม่กี่เดือนนี่เอง
บัดนี้ครับ
อืม
ซูมาหน่อยอ่ะ
ส่งเข้าไปในกลุ่มเนาะ
อืมอืม
<laughs>
หลังจากนี้นะครับขอนัดหมาย
ลูกเสือเนตรนารี
ในทางไกล
นะวันนี้ทำเวลาได้ดีนะครับ ประมาณสิบนาทีจบกองเสร็จ แล้วขอ อขอนิดนึงครับเมื่อกี้สวดมนต์ไหว้พระนะครับ ตอนปิดปิดกองอะไรจะได้ทำให้ถูกต้องนะครับเราจะสวดมนต์สั้นนะครับไม่ต้องแปลเนาะเมื่อกี้เรา เราแปลยาวไปนิดหนึ่งนะครับเนาะ ไม่ทราบวิทยากรจะถ่ายรูปไหมครับ
ลูกเสือน้อย
เดี๋ยว
นี่สั่ง
จะมีการถ่ายรูปนะครับครูวิทยากรสั่ง แล้วแถวครบเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้หน้าอาคารเจ็ดนะครับ
ครบเลยวันนี้
มันเยอะมัธยมเราเยอะเอาทีละ
<laughs>
ทีละสองหมู่เนาะทีละสองหมู่แล้วหมู่สองเอาเรียงตามนี้เลยดีกว่านะครับจากซ้ายมือของวิทยากรนะครับ
ครบ ครบสูตร
หมู่หนึ่งหมู่สอง หมู่สามหมู่สี่นะครับเรียงไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าแค่นี้แหละปืด
กองตรง